สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีทำปลาทูเค็มนะคะ ปลาทูที่เราซื้อปลาของญี่ปุ่นนะคะ เราซื้อปลาอายินะคะ ซื้อในช็อปญี่ปุ่นค่ะ อันนี้นะคะเราก็ผ่าท้องตรงนี้นะคะ ผ่าท้องตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไส้ออก เอาไส้ออกแล้วก็เอาอันนี้ออกด้วยนะคะ เอาตรงเหงือกออกนะคะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ ปลาเรานั่นท้องออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะ แล้วเราจะเอาไส้ออกค่ะ เอาไส้ออก เอาอันนี้ออกนะคะ เอาตรงเหงือกนะคะ เราดึง วิธีการดึงเหงือกนะคะ เราดึงจากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราดึงออกเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราทำกินในญี่ปุ่นเราก็ต้องใช้ปลาแบบนี้นะคะ เราทำนะคะ นี้ดึงเหงือกออกเลย ดึงเหงือกออกให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็เอาไส้ออกด้วยนะคะ ดึงไส้ออก ทำไส้ออกค่ะ แล้วเราก็ล้างน้ำกันนะคะ ล้างจนให้ ล้างจนให้ปลาแบบไม่ ไม่มีสีแดงอะค่ะ เลือด ไม่ ไม่มีเลือดอะค่ะ เราก็ล้าง ล้างจนเลือดออกจนเป็นขาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราล้างนี้เสร็จเราไปเราไปใส่กะละมังล้างค่ะ นี่กะละมังนะคะ ใส่กะละมังล้างน้ำให้น้ำ ให้น้ำเป็นใสๆเลยนะคะ ล้างเอาเลือดออกให้หมดค่ะ เราดูนะคะว่าน้ำใสหรือยัง พอเราน้ำจนเลือดออกหมดค่ะ จนเลือดปลาออกหมดเลยนะคะ จนไม่มีสีแดงแล้วค่ะ ดูน้ำ น้ำเริ่มใสแล้วนะคะ พอน้ำใสเราก็โอเคค่ะ ล้างจนแบบให้เลือดปลาออกหมดเลยนะคะ ตรงเหงือกก็ล้างแบบล้างดีๆเลยค่ะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ ได้ปลาแบบนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาเกลือใส่นะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือทาเกลือค่ะ เกลือนะคะ ก็จะเป็นเกลือของญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ เราเอาเกลือเทลงไป เทลงไปก่อนนะคะ เอาเกลือเทลงใส่หม้อเลยค่ะ ขนาดไหนหรอ เราก็ดูที่ปลาค่ะ ปลาเราตัวเล็กหรือตัวใหญ่ พอเราเทเกลือเสร็จนะคะ เราก็เอาปลาลงไปวางค่ะ เอาปลาลงไปวางเลยนะคะ เอาปลาลงไปวางเลยค่ะ สามตัวนะคะ เราทำสามตัว อันนี้ไส้ออกไม่หมด ขอโทษค่ะ ไส้นี่นะคะ พอเสร็จเราก็เอาเกลือโรยอีกรอบนะคะ อันนี้เกลืออยู่ข้างล่าง เราเอาเกลือ เอาหม้อวาง เอาเกลือลง แล้วก็มาลงทับอีกรอบค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ เกลือ ขนาดเราไม่ทราบนะคะ เราดูที่ตัวปลาค่ะว่าปลาเราตัวเล็กหรือตัวใหญ่ตามที่ขนาดนะคะ ถ้าใส่น้อยไปปลาก็จะเหม็นนะคะ แล้วเราก็คลุกๆๆเลยค่ะ เราคลุกปลา คลุกปลากับเกลือเลยนะคะ แล้ว แล้วตรงนี้ค่ะ ตรงเหงือกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เหงือก ใส่มันลงไปนะคะ อันนี้เราจะหมักไว้สองวันค่ะ หมักไว้สองวันนะคะ ตรงเหงือกเราทาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คลุกคลุกคลุกค่ะ คลุกปลานะคะ ให้เข้ากับเกลือเลยค่ะ เกลือเราก็ใส่เยอะพอสมควร เดี๋ยวเราเอาไปทิ้ง เดี๋ยวเราก็เอาหมักทิ้งไว้นะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันถึงสองวันนะคะ ถ้าเราหมักไว้หนึ่งวัน แล้วก็เอามาตาก เอา เอามาตากให้มันแห้งสักหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวดูวิธีการทำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ คลุกคลุกคลุกแบบคลุกให้แบบให้มันเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าปลาเค็มยังไงมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ ปลาทูเค็มนะคะ ตรงเหงือกต้องอย่าลืมใส่นะคะ ตรงเหงือกต้องแบบ เพราะว่ามันเป็นปลาทูเค็มหมดแล้ว ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดมัน มันเกลือไม่ถึงเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีกลิ่น เดี๋ยวมันจะแบบเป็นออก ออกเน่าๆนะคะ เราทาลงไปเลยค่ะ ตรงเหงือกนะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทำแค่นี้เองค่ะ ถ้าเกิดคนต้องการแบบรสชาติ คืออันนี้อะค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วใส่แค่เกลือค่ะ แค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็เอาไปหมักทิ้ง ทิ้งไว้นะคะ จะใส่ จะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ จะใส่กล่อง ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ไว้ประมาณสองคืนค่ะ พอเราหมักเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาใส่กล่องค่ะ ใส่กล่องใส่ตู้เย็นนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะใส่กล่อง นี่นะคะ เป็นกล่องอย่างนี้ค่ะ ใช้ฝาปิดไว้ อันเกลือ เกลือที่เหลือในหม้อนะคะ เราก็เอามาทาทับเลยค่ะ เพราะว่ายังไงก็เป็นปลาทูเค็มก็ต้องเค็มอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ทับลงไปแล้วก็หมักไว้สองคืนนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่ตู้เย็นค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวอีกสองวัน เดี๋ยวเราก็เอามาตากให้มันแห้งสักหน่อยนึง ปลาเค็มที่เราหมักได้หมักหมักไปก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำก็จะออกค่ะ เราก็จะเอาปลานะคะ มาตากไว้ค่ะ ตากไว้ให้พอแค่ให้พอผึ่งลมไม่ให้ต้องแห้งมากนะคะ เราก็จะได้ปลาทูเค็มที่แสนอร่อยค่ะ อันนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำออกมา ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำออกมาเห็นไหมคะ แล้วแล้วเกลือที่ยังไม่ละลายค่ะ มันก็เราก็จะได้ผสมอย่างนี้นะคะ เอามาตากเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่หม้อตากไว้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เราจะหยิบออกจากกล่องเลยค่ะ หยิบออกจากกล่อง เอามาตากผึ่งลม ไม่ต้องผึ่งแดดนะคะ ไม่ต้องไปตากแดดนะคะ เราแค่ตากลมค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราก็ตากไว้ให้มันแห้งนะคะ หมักไว้สองคืนค่ะ พอหมักสองคืนเราเอาออกมาตากผึ่งลมค่ะ ผึ่งลมให้แห้ง แค่พอแห้งนะคะ ไม่ต้องแห้งมาก แล้วเราก็เอาไปสามารถไปทอดได้นะคะ เดี๋ยวเราตากลมไว้ค่ะ
เราก็จะได้ปลาแห้งๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันนะคะ นี่เป็นปลาเค็มค่ะ ปลาทูเค็มนะคะ เราก็ได้ปลาทูเค็มเรียบร้อยแล้วค่ะ รอให้แห้งอีกสักหน่อยนึงเราก็เอาไปสามารถไปทอดได้แล้วนะคะ วิธีนี้ทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับคลิปเราด้วยนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ